สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีระเทพ ตันตยาคม ท่านทราบหรือไม่ครับว่าสาเหตุที่ทำให้ตาพร่ามัวและตาบอดเป็นอันดับหนึ่งในผู้ใหญ่ก็คือโรคต้อกระจก สำหรับท่านหรือคนที่ท่านรัก ถ้ามีอาการตาพร่ามัว ใส่แว่นตาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นโรคต้อกระจกแล้วก็ได้นะครับ ในตอนที่หนึ่งผมจะพูดถึงโรคต้อกระจกว่าคืออะไรและรักษาอย่างไรนะครับ ขอเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณอาเบศ
ช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องตาครับคุณหมอครับพอดีตามัวมองไม่ค่อยเห็นและช่วงนี้ผมต้องขับรถด้วยอ่า
คุณอาเบศเป็นอาการอย่างนี้มานานหรือยังครับ
อ่าเป็นสักพักนึงแล้วครับทีนี้ผมอยากจะทราบว่ามันอาการตาของผมมันเป็นต้อเป็นอะไรหรือเปล่าให้คุณหมอมาตรวจดูครับ
คือคุณพ่อเนี่ยชีวิตประจำวันเขาต้องขับรถไปทำงานอยู่ด้วยแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเกือบตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะทุกวันเนี้ยเวลาทานข้าวอ่านหนังสือขับรถต้องใช้แว่นตาตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาทานข้าวก็ต้องใส่แว่นแต่ขนาดใส่แว่นน่ะค่ะคุณพ่อก็ยังมองภาพแบบเบลอๆเห็นไม่ชัดอยู่ดีอะค่ะมันก็เลยต้องพาคุณพ่อมาตรวจว่าจะเป็นอันตรายกับดวงตามากน้อยแค่ไหนอะค่ะอาจารย์
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจตาดูนิดหนึ่งนะครับ จากการที่หมอตรวจทั้งหมดแล้วนะครับพบว่าคุณอาเบะเป็นต้อกระจกครับ
ต้อกระจกเนี่ยมันคืออะไรคะแล้วสาเหตุการเป็นต้อกระจกเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ต้อกระจกคือเลนส์แก้วตาขุ่นเลนส์ตาที่ขุ่นเกิดจากการเสื่อมตามกาลเวลานะครับเมื่ออายุมากขึ้นนะครับจากความใสของเลนส์ก็จะเริ่มขุ่นตัวลงทำให้การมองเห็นลดน้อยลงครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปประกอบนะครับนี่คือรูปตาของเรานะครับด้านหน้าสุดคือตาดำที่เราเห็น ด้านในจะมีเนื้อเลนส์อยู่ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนกับกล้องถ่ายรูป ตัวส่วนที่เสื่อมก็คือเลนส์กล้องนั่นเองเลนส์กล้องหรือเลนส์ตาของเราใช้ในการโฟกัสภาพให้คมชัดอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อเนื้อเลนส์ของเขามีการขุ่นตัวลงความคมชัดการโฟกัสภาพก็จะเริ่มน้อยลงครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอาเบะมองภาพไม่ค่อยชัดแล้วขับรถอาจจะเริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะความขุ่นของเลนส์นั่นเองนะครับแม้ว่าจะใส่แว่นอ่านหนังสือช่วยก็ยังเห็นไม่ค่อยชัดนั่นก็เพราะว่าเนื้อเลนส์ที่ขุ่นทำให้การยืดหยุ่นตัวของเลนส์แล้วก็การปรับโฟกัสภาพของเลนส์ไม่ค่อยดีครับ
แล้ววิธีการรักษาที่จะให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นเนี่ยมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
การรักษาในปัจจุบันนะครับต้อกระจกเราสามารถใช้วิธีเรียกว่าคลื่นความถี่สูงหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Phacoemulsification ซึ่งเป็นวิธีที่ได้มาตรฐานในปัจจุบันมีความแม่นยำสูงและความปลอดภัยสูงครับโดยการใช้คลื่นความถี่สูงสลายเนื้อเลนส์ที่มีการขุ่นตัวด้านในนะครับเนื้อเลนส์ที่เสียหายเราเอาออกไปเรียบร้อยแล้วเราจะมีการใส่เลนส์ใหม่ทดแทนเข้าไปเพื่อให้การมองเห็นที่ดีขึ้นครับเราจะเลือกเลนส์อะไรที่เหมาะสมกับตาของเราดี โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ